เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับตามที่เราเฝ้าติดตามข้อมูลกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยตามที่เขาได้เห็นชอบไปแล้วที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุและคนพิการเดือนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเนี่ยจะมีการประชุมอนุมัติเมื่อไหร่ล่าสุดนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรี 16 มิถุนายนนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติแล้วนะครับในการจ่ายเงิน 1,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร หรืออยากจะเรียนรู้กับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัตินะครับในโครงการช่วยเหลือเยียวยาเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุและคนพิการนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ได้เสนอนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการเยียวยาในมาตรการอื่น ๆ ของรัฐ และไม่ซ้ำซ้อนกับระบบประกันสังคมด้วยนะครับ และระบบสวัสดิการของภาครัฐ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. เด็กจากครอบครัวยากจนนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 6 ปีนะครับ 2. ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป 3. ผู้พิการโดยจะจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยนะครับคนละ 1,000 บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่เรารับปกติอยู่แล้ว เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการหรือเบี้ยยังชีพคนพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ในกรอบวงเงินงบประมาณนะครับ 20,000 ล้านบาทนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ หมายถึงว่าวันนี้เนี่ยในกลุ่มของเด็กแรกเกิด ตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และคนพิการเนี่ยนะครับที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่น ๆ ของรัฐ จะได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ 1,000 บาทนะครับเป็นเวลา 3 เดือน โดยเขาจะย้อนไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎา3 เดือนเลยนะครับ และตรงนี้เป็นการจ่ายเพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ และเบี้ยความพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตรงนี้เรารับอยู่แล้วนะครับ แต่เพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ